สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ร้านพี่เขาก็พอดีเลยครับ อยู่ข้าววันนี้อยากกินข้าวธรรมดานะครับ สั่งไปแล้วเป็นข้าวผัดนะ เดี๋ยวไปดูการผัดกันดีกว่านะครับ นะครับ เริ่มจากการเอาหมู ลงไปผัดก่อนนะ อุ้ย นั่นเลย ตามด้วยไข่นะครับผม เติมไข่เข้าไป ผัดหมูกับไข่ก่อน แล้วแต่สูตรนะครับ ร้านไหนไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ แล้วแต่สูตรเลย ใส่ผักลงไปแล้วครับ นี่เห็นไหม อุ้ย สวยๆ ตามด้วยข้าว นี่นะครับ ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาล ไป สีสวย ดูสีเริ่มเข้มข้นแล้ว เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ มาแล้ว น่ากิน น่ากิน สีสันน่ากินมากนะครับ เดี๋ยวมากินกันดีกว่านะ เต็มจานนะครับ มะนาวลงไปนะครับผม พริกน้ำปลา ฮึบ อู้ ผัดร้อนๆ ดีมาก แตงกวา นี่ครับ หมูชิ้นใหญ่ๆ เห็นไหม